สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่อง ว่าเราสามารถ take step ไหนได้บ้างนะ ในขณะที่เรามา work and holiday หรือว่า หลังจากกลับไปก็แล้วแต่ เราจะมาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะ วันนี้ ถึงแล้วทุกคนเราไปกินร้านนี้ ร้านใหม่พิมพ์ พาผมมา เรายังไม่เคยมากันนะ ร้านนี้เรามาครั้งแรก
I thought I better get out and get a bit of exercise.
ขอชิม เอาไม่วิว
สองเลยครับวันนี้ พิมพ์แนะนำปกติผมกินน้ำตาลหนึ่งนะ
ขอเชียร์บาริสต้าซะหน่อย
ลองดู บาริสต้าเขาสั่งมา ต้องคนก่อน โอ้โห ควันขึ้นเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับที่เราสามารถเลือกทำได้นะครับ ในระหว่างที่เราอยู่ Work and Holiday Visa นะครับ ก็คือไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ออสเตรเลีย เราก็ apply ไปนิวซีแลนด์ ถ้าเกิดเราอยู่นิวซีแลนด์แล้วก็ apply มาออสเตรเลียนะครับ ก็สำหรับ choice นี้นะครับ ผมก็จะแนะนำสำหรับคนที่ยังอายุน้อยนะครับ ที่อยากจะ หาประสบการณ์ชีวิตเพิ่มนะครับ มันก็จะดีด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยชอบประเทศไหนมากกว่ากัน แล้วหลังจากเราจบวีซ่าเนี่ย เราอาจจะอยากลงเรียน เราก็จะได้เลือกประเทศที่เราชอบ เราก็จะได้รู้ว่า เราอยากอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะดี แต่ก็ ก็ต้องคิดติดไว้ในใจนะครับว่ามันต้องลงทุน 1 ปีของเรานะครับ ถ้าเกิดใครอายุเยอะก็ อยากได้วีซ่าอยากได้ PR เร็วก็เลือกลงเรียนไปเลยก็ได้นะครับ ก็ตอนแรกผมก็คิดจะลง choice นี้นะ เพราะว่าผมยังมีอีกปีหนึ่งนะณตอนนั้น แต่ว่าผมเนี่ยมาเจอพิมพ์แล้วก็คบกับพิมพ์ แล้วก็พิมพ์เนี่ยเขาอยากจะได้ PR เร็วนะ ก็เลยตัดสินใจที่ลงเรียนกันมาเลย ก็เลยผมก็เลยเลือกที่จะลงเรียนแล้วก็เรียนวีซ่าเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะเลือก choice นี้นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าในระหว่างที่เราอยู่ ประเทศ สมมุติว่าเป็นออสเตรเลียเนี่ย ระหว่างปีอ่ะเราก็ต้องติดตามนะครับ ว่าเขาจะยื่นเอกสารและกดโควต้ากันเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราก็ทำในระหว่างที่ตัวเราอยู่ออสเตรเลียเลย เพราะว่าเวลาวีซ่าเราหมดเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเรากดโควต้าได้อะ เราก็สามารถ ไปในประเทศอื่นได้ต่อเลย โดยที่ไม่ต้องมารอมาเสียเวลาอีก1ปีนะครับ ก็นั่นแหละครับ นี่ก็คือข้อแรกที่เราสามารถทำได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือการลงเรียนเพื่อขอ PR เลยนะครับ ก็ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผมกับพิมพ์เลือกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลา 1 ปีเนาะเราก็อยากได้ PR PR เนี่ยคือสำคัญที่สุดสำหรับเรานะครับ และพิมพ์เนี่ยก็แนะนำผมมาว่า ถ้าเราอยู่ประเทศนี้แล้วเนี่ยมันจะบินไปเที่ยวนิวซีแลนด์เนี่ยมันก็ง่ายนะครับ ผมก็เลยเอาตามนั้นนะครับ ทุกคนมันก็จริงนะครับสำหรับใครที่อยากจะยื่น PR นะครับ ก็อย่าไปเสียเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าในการขอ PR เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอายุมาเกี่ยวข้องนะครับ เราก็ต้อง ดูสถานการณ์ตัวเองนะครับ ว่าเราเหมาะกับ choice ไหนนะ เพราะว่า ตัวผมกับพิมเองเนี่ยก็ กลัวที่ว่าเราอายุจะเกินเกณฑ์ที่ได้คะแนนสูงสุดนะ เราก็เลยเลือกที่จะ เรียนก่อนเลยนะครับ เพื่อจะยื่น PR เลย เนี่ยครับ ก็คือ step ที่ 2 ที่เราสามารถทำได้ ข้อที่ 3 ก็คือการที่เรา apply second year and third year นะครับของ Work and Holiday Visa นะ ในรุ่นผมเนี่ยก็ไม่ได้มี second and third year นะครับ ก็ผมก็ ยื่นวีซ่าใหม่ไปเลยนะ แต่ทุกวันนี้มันมีวีซ่านี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถ apply ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ได้ แต่ว่าเราก็ต้องทำงานใน area ที่เขาต้องการด้วยนะครับ แล้วก็ใน industry ที่เขาต้องการด้วยนะครับ เช่น เกี่ยวกับฟาร์มนะครับ agriculture นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ apply ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ย มันก็มีสิ่งที่เราจะต้องเก็บนะครับ ก็คือเอกสารนะครับ เราจะต้องขอเอกสารของ ตัว employers มานะครับ เช่นเขาเรียกว่า a completed employment verification form นะครับ เราก็จะต้องให้นายจ้าง เซ็นฟอร์มนี้ให้เรานะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเก็บเอกสารอย่างเช่น pay slip นะครับ หรือว่าเป็น invoice หรือว่าจะเป็นไอ ตัว statement ที่เราปริ้นออกมาจากแบงก์เรานะครับ ไอพวกเนี้ย เราก็เก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องเอาไปยื่นวีซ่ามันอาจจะช่วยเราได้นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ มันอาจจะช่วยเราได้บ้างนะครับ ก็คือรูปภาพนะครับ อย่างเราไปทำงานที่ไหนเนี่ย เราก็ถ่ายรูปเราไว้นะครับ ว่าเราทำอะไร ถ่ายรูปกับสถานที่ทำงานด้วยนะครับ เราจะได้มี รูปภาพไว้อ้างอิงว่าเราทำงานที่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับข้อ 3
ข้อต่อไปนะครับก็คือ sponsorship ครับ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยมาทำงานอยู่ในออสเตรเลียนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคนที่ อาจจะมีบริษัทที่ชอบถูกใจการทำงานของเรานะ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยคนเอเชียเนี่ยก็ทำงานดีเนาะแบบว่าบริษัทก็อาจจะเห็นคุณค่าในตัวพวกเรานะ ก็อาจจะทำสปอนเซอร์ให้นะครับ ก็ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ จะยกตัวอย่างให้ดู เพื่อนผมคนนี้นะครับเขาก็ตอนอยู่ไทยเนี่ยเขาทำงานในสายโลจิสติกนะครับ ก็ทำบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพอเขามาออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ได้มีเหมือนกับ connection อยู่แล้วนะ ก็มีคน reference อะไรให้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เขาสามารถเข้าไปทำงานในบริษัทบริษัทเดิมที่มีสาขาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมก็ได้รับการสปอนเซอร์จากบริษัทนะครับ เขาก็ได้เปลี่ยนวีซ่าอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็คือเป็นวีซ่าสปอนเซอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำไปสักพักเนี่ยก็อยู่ที่นี่ประมาณผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ปีนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยวีซ่าหมดนะครับ เขาก็กลับไปอยู่ที่ไทยครับ ก็สำหรับ skill ที่เขาจะสปอนเซอร์นะครับ เราก็จะต้องดูด้วยนะครับว่ามันเป็น skill short term หรือ long term นะครับ แต่ถ้าเป็น short term เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ยื่น PR ได้นะครับ เราก็จะต้องหาวีซ่าตัวใหม่ ต่อนะครับ ถ้าเราอยากอยู่ต่อหรือว่า จะหาอะไรเพื่อ apply PR เราก็ต้องหาทางอื่นต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามามันเป็น long term skill เราก็สามารถที่จะเก็บประสบการณ์จนทุกอย่างพร้อมตามกฎเกณฑ์ที่เขาต้องการ เราก็จะยื่น PR ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ข้อหนึ่งนะครับที่ตอนนั้นผมเห็นเพื่อนผมทำนะครับ ก็ผมเห็นว่าเพื่อนผมเนี่ยเอ้ยทำไมมาสอบ IELTS เพราะว่าเขาก็มีงานทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ผมก็เลยได้รู้ว่าเขาได้รับการสปอนเซอร์จากบริษัทนะครับ ก็สำหรับสกอร์ IELTS ในการสปอนเซอร์ทำงานเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นะครับ หรือ 6 เนี่ยผมไม่แน่ใจอยู่ในราวๆ2 band นี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเช็คเอาดูนะครับ ก็นี่ก็คืออีกหนึ่งทางนะครับที่เราสามารถหาทางไปได้ระหว่างที่เราอยู่ในออสเตรเลียนะครับ โอเคครับ ทางที่ 5 นะครับทุกคนก็คือเส้นทางที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการได้คู่ครองเป็นคนออสเตรเลียนนะครับ ก็คือเราก็เปลี่ยนวีซ่าที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเพราะว่ามันง่ายนะครับ ก็ผมไม่อยากให้ทุกคนรีบที่จะ ผูกมัดความสัมพันธ์เร็วนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้เวลาเราเก็บเอกสารไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อดูเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่ครองเราเนี่ยน่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนนะครับที่มาเจอคู่ครองที่นี่แล้วสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตไปไม่ได้นะครับ คือมันจะติดอยู่ด้วยกันแล้วมันจะออกยากนะครับ เพราะว่าการจดทะเบียนที่เนี่ยมันง่ายนะครับ แต่ว่าการที่เราหย่ากันเนี่ยมันยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราติดขัดแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับ ที่จะต้องมาคอยแก้ปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วซึ่งเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ประเทศที่เราจะหาข้อมูลได้เนาะ ถ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยมามีปัญหาเรื่องพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เราแบบว่า หาคนช่วยเหลือยากนะครับ ก็ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ดูคู่ครองดีๆ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของวีซ่าเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเขารักเราจริงนะ มันสามารถทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องที่จริงเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ง่าย ๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตกับคนที่ มันไม่ใช่แล้วแล้วเราจดทะเบียนไปแล้วเนี่ย มันหย่ายากนะครับในออสเตรเลีย ก็เท่านั้นแหละนะครับที่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ระหว่างที่เราถือวีซ่า Work and Holiday หรือระหว่างเราวีซ่าหมดนะครับ ก็มีประมาณ 5 choice นะครับ ที่ผมรวบรวมมาให้ทุกคนนะครับ หวังว่าน้องๆเนี่ยที่ถามกันเข้ามาอย่างเยอะมากเลยนะครับ ว่าผมไปทำอะไรหลังจาก Work and Holiday Visa ก็ผมได้บอกไปแล้วนะครับในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์คอนเทนต์ของพี่ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยคนได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับ และยังไม่ได้กด Subscribe นะครับYouTube Analytics เนี่ยบอกผมนะครับว่า 60%ของคนที่มาดูวิดีโอผมนะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็กด Notification Bell ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะทำวิดีโอที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้มาออสเตรเลียเร็วๆนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนมากเลยนะครับ บอกว่าถ้าเกิดมาถึงออสเตรเลียแล้วจะมาเจอกับผมนะครับ ก็ขอให้ได้มาเร็วๆนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันครับ บ๊ายบาย